สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างสองนะครับวันนี้จะมาต้มไก่นะครับ วันนี้ณสวนคุณครูติ้งนะครับ คุณครูรัตนาพรสวัฒถะนะครับวันนี้
ไม่ไม่ไม่ครับสวนสวนครูไปครับครูไปเอกบุรุษ
ครับครูป้ายแล้ว เอกบุรุษเหรอ
ครูไปเอกบุรุษไม่ใช่สวนครูติ้งอีกต่อไป
ใช่ไหม
ผมซื้อแล้ว
ผมซื้อแล้วโอ้โหคุณได้ทั้งนั้นเลยนั่นแหละ ตอนนี้จะทำการเทนะครับเออไม่ <laughs> จะทำการ คั่วไก่โอ้วันนี้มีดสวยมากเลยวันนี้ ได้มาจากอะไรนี้ ไก่ตัวนี้ต้องขอบคุณคุณติ้งคุณติ้งนะครับ ยังไม่ได้ขออนุญาตเลยครับวันนี้กินเสร็จก่อนแล้วค่อยขอ <laughs> โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ให้สับเสร็จก่อนเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับครับ มีดคมมากเลยครับ
อืม โอ
นี่
้
ปึ๊บ นี่ซูมใกล้ๆเลย นี่คือทางขานะครับ ครับเซียนปลาน้อยครับ
เซียนปาน้อย กับผู้ช่วยของเขา
กับผู้ช่วยของเรา คุณครูเจไดของเรากับคุณครูสปายครับแล้วพี่บูบูนะครับก็มา
คุณเจได